สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand นะครับผมในคลิป deck profile วันนี้เราจะมาขอเสนอ deck Genesis นั่นเองสายเลกาเลียหรือ Minerva นั่นแหละ อ่ะ ไม่ช้ากันแล้วอ่ะต้องบอกก่อนว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมในนี้เราจัดตามที่เราถนัดนั่นเอง ตัวเริ่มเราก็จะเป็นตัวที่บอกว่าเมื่อ van เราเป็นเกรด3เนาะโจมตีเมื่อ
ติดชื่อด้วยนะ ติดชื่อ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดหรอ
ไม่ติดใช่ไหมไม่ติด
ไม่ติด ไม่ติด
บอกว่าเราเป็นเกรด3เมื่อมัน boost ให้ก็ชาร์จ1แค่นั้นเอง
โอ้ชาร์จง่าย
ไว้ชาร์จไว้ชาร์จชาร์จง่ายๆ
ชาร์จนี่ต้องใช้สายอะไรบ้างครับ
ทีนี้เป็น USB ครับผมจะบ้าเหรอ
อ๋อ
Critical ครับผม
มังเสือ
ใช่ แล้วก็ Critical ครับที่มีความสามารถคือยัด soul บวก3,000ได้นั่นเอง แล้วก็ heal สุดท้ายก็เป็น draw trigger ครับผม ก็ trigger จะเป็น cri 8 heal 4 draw 4นั่นเองครับผม ก็เกรด0มีเท่านี้
เก็บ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 
มาเก็บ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 
71
ต่อมาเกรด1ครับผม แม่มดแมวครับผมเมียวเมียวหนึ่งตัว
เอาไปชาร์จโซ
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวเลย
ตัวเดียว
แอปเปิลที่มีความสามารถคือเมื่อเอาตัวที่ลงสู่เรียก Guardian Circle พร้อมมันเข้า soul ทั้งหมดนั่นเองครับผม
หรืออยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนตัวนี้ เป็นตัวนี้เป็นสีเลยก็ได้
ใช่ แล้วแต่ศรัทธาครับผม ต่อมาก็เป็นกบครับผม ที่มีความสามารถคือออกจาก soul counter blast 1ออกมาช่อง rear guard ได้4ใบ แล้วก็ PG ครับผม4 ใบ
โดนต้องบอกว่าโดนเอาออกจากโซ counter blast เรียกลงมาในช่อง
ใช่โดนเอาจาก soul
rear guard
แล้วก็สุดท้ายก็เป็นนกคู่ครับผม
นกฮูก
ที่มีความสามารถคือเก็บติดชื่อสมบัติสวรรค์ แล้วก็ชี้สมบัติสวรรค์หนึ่งตัวบวกทีละ5,000 5,000 5,000 5,000 5,000ตามตัวที่เก็บนั่นเอง
สงสัยจะต้องเจอกับแกมบู
ไม่ใช่แล้ว
เป็นโจรสลัดแจ็คสเปโร่ตามหาวันพีซ
เกรด1ก็เท่านี้ครับผม ต่อมาเกรด2วีรสตรีสงครามชาโฮฮิเมะ ที่เอาไว้แบบเร่งชาร์จ
ออกเสียงดีๆนะพี่ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเสียง
4ใบนั่นเองครับผม คือตี hit van ความ1ชาร์จ 3แล้วก็ตัวตี12ติดชื่อสมบัติสวรรค์3ใบครับผม
ใช่
สุดท้ายก็จะเป็นน้องกาขาวเราอีก4ใบนั่นเอง ทั้งหมดก็11ใบก็จะเกรด2เป็นไปตามนี้ครับผม ต่อมาสุดท้ายแล้วกับเกรด3ไม่เห็นเลยขี้ดิ
ตัว break ride
break ride ครับผมจากหน้า TD ชุดใหม่ของ Genesis ครับผมก็อะไรนะเป็นร่างแรกของการก่อน
อืม
Genesis จะ cross ละก็ Minerva จะ cross ใส่มันด้วย ก็มีความสามารถคือเมื่อ limit break 4มีตัว ride ทับ soul blast 3จั่ว2นั่นเองครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายครับตัวเก่งของ deck เลยก็คือ
มิโนทอร์
มิโนวาครับ มิโนวาครับผมก็เป็นตัวที่มีความสามารถในการ limit break 4 counter blast 1ทิ้งการ์ดบนมือ3ใบ soul blast 3ใบ
แล้วขว้างความ
อืม
และก็
น่ารักใส่อีกฝ่าย
ใช่ครับขว้างหัวใจไม่ใช่ลุกขึ้นมาบวก 5,000 นั่นเองครับผมก็เป็นไปประมาณนี้ จริงๆตัว deck มันไม่มีอะไรมากครับผมไม่มีอะไรเลยแหละ
อืม
ตอนอ่านคลิปเราไม่มีแอปพีนี่สาระมีอะ
สมมติตัวโจมตีครับ
มีปุ๊บนี่สาระหายหมดอะ
เริ่มครับ ride ปุ๊บก็อยู่ประมาณอย่างนี้สมมุติเราไม่โดนเผาไม่โดนอะไรเลยเนาะ ขอเกรด2หน่อยเกรด2ถ้าเป็นไปได้ก็ ลงเป็นนี่ก็เอานี่ ride อะครับ คออย่างนี้
แต่ไม่บังคับนะ <laughs> ว่าจะอะไรตัวไหน
ใช่ คอก็ตีพยายามตีให้มันได้ชาร์จสมมติตีเข้าข้างตีอันนี้ไม่เข้าอันนี้เข้าข้างนึงขอชาร์จสัก3ใบเดี๋ยวขอชาร์จหน่อย ชาร์จอะไรอยู่อ่ะ
72 71ครับ
เกรด2
เดี๋ยวกันหนึ่งเลือกให้กันเนี่ย
เกรด1อ่ะชาร์จปุ๊บ3ใบ counter blast 1ชาร์จเข้าไป3
สมมติ
ชาร์จอะไรจะสวยขนาดนั้น
ใช่ต่อไปก็14 vanguard อะไรนี่ไม่มีอะไรปุ๊บ ต่อมาก็ขึ้นเกรด3ก็เป็นไปได้ก็ทุกตัวก็อยากให้ขึ้นนะครับ break ride ครับ break ride เราก็ ride ไว้ก่อนครับแล้วก็เวลาตีมันต้อง soul charge 1เนาะ
ใช่
บวก 1,000
แล้วก็ตัวนี้อีกต้องชาร์จหนึ่ง
ใช่ สมมติเราvan ตีก่อน ตีปุ๊บเราก็ชาร์จ2เราก็ได้ชาร์จ2 ใบ
ขออ่านเทคหน่อยนะครับ
เราได้ชาร์จ2ใบตัวนี้ก็บวก 1,000 ก็เป็น 17,000 12,000 12,000 17,000 นั่นเองหรือจะไม่ชาร์จก็ได้นะมันบอกสามารถ
คุณสามารถไม่บังคับ ตัวนี้นะแต่ถ้าตัวนี้ถ้าตีแวนบังคับนะ
ใช่ ไอ้นั่นบังคับ ใช่ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆครับผมเล่นไปจน อย่างที่บอกเคยบอกในคลิปเจเนตอนฟอร์จูน่าไป
อันนี้มีโอกาสก็เสร็จไปหนึ่งตัวก็ได้
มีตอนบอกฟอร์จูน่าไปคือให้ใน soul มีอยู่ประมาณ12ใบ9 ถึง
ใช่
12ใบ
ประมาณ9ใบก็โอเค
เดี๋ยวเราอยากให้ใน soul มีสัก12ใบเดี๋ยวเราขอนับวัน1 2 3 4 5 6 7
8 9 ชาร์จอันนี้เข้าไปด้วย
เอาไปโอเค ขอเลกาเลียหน่อยครับ
โอ้โห ยัดขนาดนี้
ครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราขอชาร์จก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอเคอ่ะตอนนี้ใน soul มีอยู่ประมาณ12ใบแล้วสมมุติใน turn นั้นเราได้ break ride break คือได้ดู ปุ๊บ break ride ปุ๊บเราก็ soul blast 3ก่อนสมมุติเราไม่มีตัวเล่นก็เราก็ soul 1 2ต้องแบบต้องเผื่อไว้นิดนึงเนาะเอา
อันนี้ก็เสร็จทิ้งไปสมมติว่าเสร็จทิ้งไปแล้วต้องการจัดบอร์ดแบบโอเคตีให้เขาเข้าอ่ะ
soul blast ก่อนแล้วเอานี้ลง ประมาณอย่างนี้
เนี่ยคือ full board แล้ว
แล้วก็ได้จั่ว2ใบครับผมเราก็จะจั่วขึ้นมือมาก่อน2ใบ แล้วก็ เมื่อเริ่มตีเราก็ ตีข้างอะไรไปก่อนก็ได้ครับแต่จริงๆถ้าเราต้องดู counter blast ครับผมสมมติอันนี้เราใช้ counter blast ไป2ใบเนาะ เรามันเหลืออีก3ใบเราโดน5 dam แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอาข้างตีก่อนก็ได้อะ16โจมตี vanguard ตึกๆอะไรว่าไปแล้วอันนี้ก็เป็น 23,000ครับ break ride มาด้วยเนาะ 23,000ยังไม่ boost ก็ได้โจมตี vanguard โจมตีปุ๊บ เช็ค คี จะโยนให้ rear หมดหรือโยนให้ van ก็ตามใจครับ อีกใบหนึ่งก็ คีสมมุติยังไงก็ตามนะโมโมหน่อย และเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็ counter blast 1ครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะถ้ามัน limit break 4แล้วมันไอ้นี่ปุ๊บมันไฟดับเลยนะ
ใช่
มันลุกไม่ได้นะถ้า
พยายาม soul blast เอาพวกเกรด3พวกนี้ออกครับ
ใช่แล้วแล้วก็ soul blast อีก2
แต่ว่าเอาตัวนี้มาหนึ่งใบนะให้มันคอสเฉยๆ
ใช่ แล้วก็เก็บปุ๊บ ลง ลงปุ๊บอย่างนี้มันจะเป็นสภาพอย่างนี้ก็คืออันนี้ trigger ให้นี่เป็น2ใบเนาะ ก็จะเริ่มปุ๊บเริ่มใหม่ก็เอาตีใหม่ ก็จะเป็นบวกอีก 5,000 เข้าไปก็จะเป็น 28,000 33,000นั่นเองครับผมเช็คหน่อย
อ่ะเช็ค
5,000อาจจะแจกข้างนี้ก็ได้จั่วหนึ่งจั่วก่อนจั่ว
จบไปแล้วสมมติจบไปแล้วอันนี้เช็ค
ไม่จั่วแล้ว นี่เช็คไปไม่มีอะไรโอเค และคาดกับว่าข้างนี้ได้2 trig ข้างนี้ได้1 trig นั่นเองครับผมเดี๋ยวก็ตีไปข้างนี้21 21เสร็จปุ๊บข้างนี้เป็นตัวตี12กับ 6,000 ก็ 18 28ก็
6,028
โหดครับเหนื่อยแน่นอนเนี่ย ใน turn เดียวสามารถโจมตีได้ค่อนข้าง
เขาเหนื่อยหรือคนพูดตอนนี้เหนื่อย
เหนื่อยทั้งคู่แหละครับ ใน คือมันเป็น skill combo ที่ค่อนข้างยาวแล้วต้องค่อนข้างบริหาร dam เนาะถ้าคิดว่าปิดเขาไม่ได้อะก็พยายามอย่าใช้คู่นี้เยอะ เพราะว่ามันค่อยๆไดทีละ dam สอง
มีอยู่เทคนิคหนึ่งแอดพีแฉก่อนก็ได้อ่ะสมมติว่าเราอยากจะ
dam ว่ะ
break ride เหลือเกินพยายามอย่าให้เรียเหลือครับ
อย่าลงแถวหน้าครับแค่นั้นเอง
อย่าลงแถวหน้าเลยแถวหลังก็ไม่ต้องลงก็ได้เพราะว่าเวลามีคนเจอเขาจะแก้ทางเราง่ายๆคือไม่ตีแบน
ใช่ แค่นั้นแหละครับ
ให้มันอยู่3 dam แล้ว
มันจะชาร์จตายครับ
เวลาน้องๆที่เล่นนะมันจะชาร์จแล้วมันจะตายเอง
ใช่เพราะว่ามัน
พอแค่ break ride มันจั่ว2มิโนวาลุกอ่ะสมมติว่าลุกหรืออะไรพวกเนี้ยตีอีกกลายเป็น4
deck
turn เดียวคุณจั่วไปแล้ว6
ก็เอาง่ายๆครับพูดตรงๆก็คือว่า
ก็คืออ้วกแน่นอน
มันเป็น deck ที่มือก็หนาแต่ soul charge ก็เยอะ คือมันเปลืองอ่ะเปลืองกองอะครับมันยังไม่มี skill รีกองเหมือนภาค G ภาค G มันก็ยังมีของให้มารีกองเล่นกันได้
ก็อย่างง่ายๆถ้าเจอคนเล่นบางทีก็เด็กเขาอาจจะเหลือแค่นี้
ใช่ deck มันบางบางจนหมดเลยด้วยซ้ำ ก็ประมาณนี้ครับผมกับ deck มิโนวา หรือ
เฮ้ยอะไรอันนี้สวยกว่า HP ไป
โอเค ขอโทษครับเป็นมิโนวาครับผมก็ของ Genesis นั่นเอง
อันนี้ใส่ทำไมเนี่ยไม่ใส่ full art อ่ะ
ก็ แหมไม่ต้องโชว์ขนาดนั้นก็ได้ก็ ใน deck ก็เป็นไปตามนี้ครับแต่บางคนอาจจะใส่ควินวอลหรือใส่อะไรก็แล้วแต่ชอบเนาะ
ถ้าเป็นเทคนิคของควินวอลนะเดี๋ยวแป๊บนึง
แต่จริงๆอ่ะมันมีไม่มีคู่เจี้ยนอ่ะควินวอลนี่พาตายง่ายมากเลยนะ
เดี๋ยวแอทีขอหาก่อน แล้วแต่ว่าคนอยากใส่ครับผม
เพราะว่ามันชาร์จหนักอ่ะ
ก็ถ้าเป็นควินวอลอ่ะเราใช้ควินวอลเราเปิดปึ๊บ ปึ๊บ
ปึ๊บ
อ่ะ5ใบเนาะ
แล้วก็ติดสมมติติด Apple มาใบหนึ่งอย่าง
อ่ะแล้วเรามีบนมือมีแอปเปิล
เราก็ลงไปด้วยก็ได้หรือถ้าเปิดติด Apple ก็ได้แล้วมันจะเข้า
เราก็กาดไปด้วยมันก็จะ
soul หมด
หวบทั้งหมด
ใช่มันจะเป็นอย่างนั้น
สวัสดีไดเมน
แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันอย่างที่บอกครับมันเสี่ยง deck out สูงความหนึ่งเปิด5ไปอ่ะ deck out ง่ายแล้วนี่ก็ชาร์จแรงด้วยครับ
ถ้าอยากทำอย่างนี้ก็ต้อง
ใช่
ไม่ใส่ตัว soul charge อะ
ถ้าทำอย่างนี้ก็ต้องไม่มีตัวอะไรมาชาร์จให้มันเลยจริงๆอันนี้คือเทคนิคการเล่นนะครับผมก็แล้วแต่คนครับอาจจะหา
ใช่
PG กันไม่ได้ก็ใส่เป็นควินวอลก็ได้ครับแต่ว่าต้องไม่มีตัว soul charge ให้มันจริงๆไม่งั้น deck อับปีแน่นอนครับเจ๊งเอาแน่ๆ
เอาแน่นอน
ก็เป็นไปตามนี้ครับผม
เวลาเราจดแล้วก็อ้าวหมดแล้ว
ใช่ หมดแล้ว ก็จบแล้วครับผมกับ deck profile Genesis สายมิโนวาครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามและชอบก็กดไลค์ครับติดตามแล้วกด Subscribe แล้วก็ฝากเพจเราด้วย Vanguard Fight Thailand จะมีคลิป deck profile คลิป deck battle อะไรอย่างนี้มาเรื่อยๆครับผมยังไงก็ติดตามเราด้วยครับผมถ้าชอบคลิปเราแชร์ให้เพื่อนๆดูก็ได้นะครับผม แล้วยังไงก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณร้าน CJR เมกาพลาซ่าชั้น5ที่เป็นคนให้ยืม deck ด้วยแหละ แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนเพจเราอย่างเป็นทางการ ยังไงวันนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ